นะบล็อกเบอร์19ไม่มีเนี่ย
10มาไหนอ่ะน็อต19อยู่ไหนอ๋อ19โอเคเพื่อนคลิปนี้
917 มั้งน่ะตัวเล็กอ่ะ
เปลี่ยนไม่เอาแล้วแขนโค้งแบบนี้ แปลงใหม่ ยิงตรงแบบนี้เลย ทำแท่นไว้หมดแล้วเชื่อมยึดไว้หมดแล้วเนี่ย นี่ แล้วก็เจาะรู ปกติมันเป็นลูกปืนอย่างเงี้ย ก็ จะใช้แบบนี้เลย แทน ใส่เข้านี่ไปเลย แล้วก็ตั้งทางนี้ตัวเดียวแขนตรงนะเพื่อนยิงตรง ไม่เอางอละ ดูว่าจะแยกเป็นยังไง นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เอาไว้ซ่อมเป็นอะไรได้เพราะเริ่มคอนแล้ว ไอ้แกนเนี่ยใช้มานานแยกมาเป็น10 ปี ซ่อมได้ ไปหาซื้อ เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นอะไรคันตะลือ แต่เนี้ย ใช้ของรุ่นตัวใหม่จ่าบอมแขนจะยาว ของเขาจะใส่ลูกปืน2ตับแล้วแขนเขาจะอยู่นอก แล้วก็จะแยกได้ตรงกว่า คือ เราจะตั้งให้มันแบบ อันเนี้ยเข้าออกเข้าออกตรงๆไม่ให้เวลาเข้าไปไม่ให้เวลาไม่ให้มันดันออกไปแล้ว ดึงมาก็ไม่ให้มันล้างตอนมัน ตั้งให้มันเข้าตรงๆจะได้เงียบ
ทางงูนมีใครอะเบอร์17มีใคร
นั่นแหละเรียบร้อยเพื่อนแค่นั้นแหละ เอาน็อตแค่4ตัว จบ เมื่อวานผมทำไปแล้วทำตอนเช้าก่อนออกงานนะครับเนี่ยวันนี้เราก็เช็ครถกัน ล้า ออกไปเลยขยับพองมันเลย ส่วนมากก็ใช้แขนตรงกันหมดแล้วพวกรถองรถอู่พวกอะไรเงี้ยมันง่ายดิ ต้องมาใช้ลูกปืนแบบนี้ต้องมาตั้งแบบนี้วุ่นวายแล้วใช้ไม่ดีชอบขาดด้วยเกลียวเงี้ย ของเก่าจะสั้นกว่าอันนี้จะยาวกว่ารุ่นจ่าบอมเพราะรุ่นจ่าบอมปากเขากว้างกว่า อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูของจ่าบอมก่อน นี่เขาจะยาว
จะทำสีกานะ
แบบนี้
เดินนะเรือ ทำเขาจะงองแง
ของเขาก็เป็นแขนตรงแล้วแต่ยังเป็นลูกปืนคนนี้อยู่
พี่ยืมบล็อก17
เราไม่ใช่ลูกปืนแบบนี้
มีที่ไหนล่ะ ของพี่มีอยู่ตัวกระหารหมดแล้ว
แต่เราจะดัดแปลงใช้ลูกปืนแบบนั้น
ฮะ
เอามาคืนเลยนะ
แบบตุ๊กตานะครับ โอเคเพื่อน
เอาไม้ตัวไม้ตัว
ใส่ขาได้หมดเลยเดี๋ยวเราเลื่อนออกมาตั้ง
ลองอันนี้ก่อน
ใส่คาไว้ นี่เป็นแล้วไงโอ้ลองเทียบดิ โอ้โหก็จะแยกเงียบแล้วทีเนี่ย
เฮ้ยตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
เอาไหน ตรงนี้เอา ใส่เข้าไป เนี่ยอันนี้มัน ดูเพื่อนคดเลยเชีย ถ้าใครจะซ่อมได้เนี่ยอันนี้ได้เดี๋ยวออกเปลี่ยนสลักตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรอันนี้เก็บเป็นอะไรได้ไม่ได้เสียอะไรเป็นอะไรคันตะลือได้เพราะสเปคเท่ากัน
ใส่ดีทรงเลย
เดี๋ยวใส่ลูกปืนตรงนี้อีกตับหนึ่งเดี๋ยวตั้งแท่นยึดตรงนี้แบบของจาบอมเดี๋ยวเลยเราตั้งแยกให้ได้ก่อนไอ้ตั้งแท่นลูกปืนมันง่ายๆอยู่แล้ว ดึงออกมาอีกตีมันต้องออกมาอีก ไม่ขันน้อยให้แน่นต้องขันน้อยให้แน่นก่อน
ยังไม่ได้ขันเลยก็ใส่ยันไว้เฉยอะ มานี้เนาะอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิด เราดึงเข้าในกระบาดมันจะอันนี้ไงเพื่อนมันจะหักกระบาดเกินไปเราอยากให้มันตรงๆไง
หากระบะ
จะให้ชักตรงๆให้กระบาดแบบไม่ค่อยเอี้ยวตัวสักเท่าไหร่อ่ะท่านั้นเดี๋ยวตั้งตรงนี้ใหม่ เนี่ยเพื่อนๆสำหรับ น้องๆนี่ไม่รู้นะ คนส่วนมากรู้พวกขับรถเกี่ยวรู้อยู่แล้ว คนที่ไม่เคยอยู่อ่ะมันทำงานยังไงไอ้ลูกเบี้ยวเนี่ย มันจะเยอะมันจะยันแขนที่เราเนี่ยแขนนั่นน่ะ เนี่ยเขาจะอยู่ริมเนี่ยพอหมุนเขาจะดันมาอย่างนี้แล้วก็จะดึงเข้า ใบมีดก็จะอย่างนี้ ใบมีด เราตั้งอยู่กึ่งก้ลางเนี่ยตอนตั้ง
โอ มีมะเขือมั่งเปล่าวะนะ
พอเขาดันไปข้างหน้าพอหมุนไปเงี้ย เขาจะดันมานี่ ปึ๊บ แล้วเขาก็จะดึงมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ตั้งให้อยู่กึ่งกลางกาดพอดีเนี่ยเขาจะตัดแหนซ้ายแหนขวา ข้าวจะอยู่ในนี้ ถ้าเป็นต้นข้าวข้าวขาดถ้าเป็นนิ้วนิ้วก็ด้วนน่ะ เนี่ยอย่างนี้เขาจะอย่างนี้ แล้วหนวดก็สางเข้ามาให้เขาตัด จะซับใบหรือไม่ซับใบอยู่ที่ ตั้งหนวดกวาดมายังไง หนวดก็คือกวาดให้ผ่านเข้ามาในเนี้ยก็โอกาสซับก็จะน้อย
อ้าวสรุปถอด รัดถอดสะพานมั้งนะ
ถ้าเกิด หนวดมาขึ้นช่วงเนี้ยโอกาสซับก็จะเยอะ ประมาณนั้นน่ะ ชุบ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 
ยืดเยอะไหมเนี่ย
ขายออกเลย ขายได้เกลียวเพราะเกลียว
โอ้ ปะโก้หน่อยดิ
แย่เข้าไปนะไม่ได้ขันแน่น
โอ
เนี่ย
้ไอตีมึงถึงขนาดนี้เลยเนี่ย
บิดเข้าไปเอาแล้วใส่นั้นเข้าไปดิให้สุดสิ
เดี๋ยวดิไม่ได้ต่อ
ผิดแล้วทำไมตึงขนาดนั้นเอาเบี้ยวดิ ปกติก็เข้าแล้วเขาพอดี
แต่มาจิกนะไม่ถึง ไม่มองไม่มาเจ๊ เขาไม่ยอม
นั่นแหละ ค่อยๆขยับเข้าไปกึกกึกเข้าแล้ว ให้สนิทดิ นั่นแหละพอ เนี่ยก็อย่างนี้
ตังโมเลย
เดี๋ยวจัดให้
กินมั้งดิ
ใจเย็นเถอะทิศ
หรือเจ้
โอ้ไม่ฝากไม่อะไรเลยอะ
ถ้าได้ก็ได้เลยแขนนี้อาจจะไม่ต้องตั้งใหม่
เอาหัวอัดเลย
ไว้ข้างล่าง
ลงล่าง
ไว้ข้างในดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
มันต้องเอาไว้บน
นี่ ถ้ามันอยู่ทางห้อยเดี๋ยว ดึงนี่มาให้กู
มันต้องใส่แว่นด้วยเหรอ
เนี่ยขยับไปมันต้องลื่นนี่นะ นี่ดึงได้ เนี่ย ให้หัวใบมีดอยู่ตรงกลางแล้วกัน
ตรงนี้ สุดเกลียวละฮาเลย
โอเคเพื่อนระยะนี้เนี่ย
จะไปเตะกันเขาก็เลย ขาเลือดไปอีก
ออกมาอีก ดูไม่เบียด ตรงแล้วเดี๋ยวเราใส่ลูกปืนตุ๊กตาตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
โทรศัพท์ใครวะ
ของแม่ว่าง หรือขออีกที นี่ครับ บอมลองหมุนดิ นี่เราลองหนีบๆไปก่อน
เราไม่คุยกับเราไม่ให้ครับฝากไว้
โอเค
โอ้ไม่มาแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
มาแล้วโอ้
มาแล้ว
อย่าลืมเติมน้ำมันนะไอ้งามไส้ หาย
เมื่อวานไม่เติมไหม
ไปเติมได้จัดสายอ่ะ
อย่างร้ายอย่างกายอย่าง
อ่ะโอเคเพื่อนแล้วก็ได้ระยะแล้วเราก็
แม่ บอกผมลืมเติมน้ำมันไอ้งามไส้
ล็อก
รอดูเดี๋ยวรถ
แล้วระบาดก็เอาอย่างเงี้ยนิดๆ
มันวิ่งอัพเลยอ่ะนั่นเลยอ่ะ อย่าลืมนะวันนี้หนู
โอเคครับ ของอย่างเชิงดู
ไม่มีกำไรเลย
ทำเล่นๆยิงเข้ายิงออก
ทำเล่นๆออกสิ
เอ้า
อยากจะกินข้าวซะหน่อยตรงนั้นเนี่ย
ขัดจังหวะคนกิน
พวกนี้ก็เจริญอาหารจริงๆ
ทำไมนะไปรวมกลุ่มทำเพื่ออะไร
ก็จะกินข้าวเขาเรียกออกมาตรงนี้กันแป๊บ
มา ปูนี่ใส่เลย
นี่กินข้าวเท่าไหร่
เอาล็อก
ไม่ได้เพราะเนี่ยตัวล่างไว้ข้างบนเนี่ย ฮะ
ได้
ไปใครจะมาไหมน่ะ
ของน้าเรือเนี่ยไปแล้ว
ไปค่ะ
ของน้าเรือแหละ
อย่าใส่สองตับ
เออ
อยู่ไง
ยังไม่8,000เลย นี่เหลือ8,000
ตักทุกวันแหวนก็จะตั้ง หมุน จุดนี้สองตับตรงนี้ เฮ้ย
มันต้องต่อปากออกมาอีก มันจะได้พอดี
ให้กว้างแล้วเนาะ
เออ
แคบบนสู้เขาไม่ได้ ว่าจะอยู่สักขนาดนี้เนาะ
เฮ้ยเอาหน้าหกไป
มีป่ะ
มีที่บ้าน
เออแจ๋วเลยเนี่ยเพื่อมเราจะได้ดามนี่
แต่มันบางกว่านี่ว่ะ
อ้าว
มันกี่มิลไม่เหล็กใบอะ
ไม่ แตกแล้วกันเนี่ยกระเท่านี้มันยังไม่หักเลยเนี่ย
เออถ้างั้นน่ะได้
ไปดิ ลองมาไป
อ่ะ
เอาโอยิง โอ้ย
ไปเร็วเดี๋ยวจะกินข้าวรอ
เนี่ย ต้องถ้าอยู่อย่างนี้มันอยู่ในไปหน่อยหาไม่หน่อยถ้าอยู่สักใกล้ๆอย่างเงี้ยเนี่ย เออ
โคตร เดี๋ยวไปเจอข้าวไรละเอียดกว่าโคตรอีก
ผมไปลงหัวคะนาฟาด
เอายิงดิโอ้
ไปฟาดหัวคะนาโคตรตี้
แค่นี้เสร็จแล้ว ตรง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 
ไปเจอนี่ ถามข้าวเลย
แจ
ง่ายๆ
แจ
ดำหรือเปล่า
แจไป 19
ดำแล้วไม่ไหวแล้ว
ไป
มันยืดมาแล้ว
โอเคเพื่อนเนี่ยไง น็อตต้องใช้ชุดเดิมนะครับ
พี่ตักมายืดแล้ว
เพราะเขาแยกดีอยู่ถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวจะไม่ได้จะไม่เข้าเซ็ต
ข้างหลังอะนะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวข้าวไม่ลื่น
ตัวเมียต้องมนๆบางๆงี้
เอามาสองเส้นเลย
เออใช้เส้นเดียวใช่ไหมจะเก็บไว้เป็นอะไร
เออมันเส้นเดียว
จะเก็บไว้เป็นอะไรพี่
ยิงน็อตจบ ตั้งแต่ไหนเลขออกมาอยู่เนี่ย
อัน
โอเคเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราดามให้เขา
เหล็กใบตีนโก้งอ่ะ
เออพอดีเลยเนี่ย
ตัดออกหน่อย
โอ้เออพอดีพอดีมายึด ไปปลายเลย ก็นี่ครับเพื่อนๆประมาณนี้ แล้วก็เชื่อมปืด เชื่อมนี่ปืดล็อกตรงนี้ไปด้วยเลยเอาปืดแล้วก็เดี๋ยวดามตรงนี้กันฉีก ประมาณนี้การเป็นเอาไว้เสร็จ เชื่อมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อย5 ทีพอโอ้อย่าอัดจนปิ้น อาจจะระบีนี่ครับ เสร็จละ นี่ผมดามล่างเอาแล้วก็ยึดล่างยึดบนก็ไม่น่าจะฉีก เพราะว่าแล้วก็ยังติดเผาก็ยังลอยมาอีก น่าจะฉีกยากเพื่อนๆ ประมาณนี้ เราจะระบีเรียบร้อย แขนตรงๆเลย กรรไกรต้องเอามือหมุนได้นะเพื่อนนะต้องให้ลื่นๆนะ เนี่ย หมุนแบบไม่ต้องหนัก แต่เราหมุนฝืดเราต้องดูมันขัดกาดตัวไหนหรือเปล่า อ่ะโอเคแล้วก็ เราให้ไปโอลองสับดูแล้วเราไปลองทดลองเกี่ยวกัน โอเคเพื่อนเสร็จเรียบร้อยครับ ชุดแยกแขนตรง ออกไปนอกๆเลยโอ้สับตู้นอกๆ พอลองดิ ค่อยๆก่อนวางป้าต่ำๆ นี่เงียบกริบเงียบป่ะ เงียบเลยเพื่อนๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนเสร็จแล้วฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับผม เรียบร้อยครับ